เออจะพาไปดูการค้นพบอักษรขอมโบราณเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกของโลกเลย
ครับ
และที่สำคัญก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยมีชาวบ้านเนี่ยเอากลับมาที่บ้าน
โอ้ย
แต่มันเกิดเหตุบางอย่าง
ตายแล้ว
จนสุดท้ายเนี่ยต้องนำไปคืนค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์ปราสาทภูมิโปน อยู่ที่บ้านภูมิโปนอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รูป นมาดที่มนุษย์
มีหลักศิลาจารึกอักษรโบราณแกะสลักไว้บนหินทราย
ทำตัวหนังสือขึ้นมาเป็นภาษาภาษาของอาณาจักร
สภาพไม่สมบูรณ์นะคะมีร่องรอยแตกหักเสียหาย
ของอาณาจักรเจนละที่หินกลึง
เหลือตัวอักษรความสูงประมาณหนึ่งจุดห้า
คือกลึงเป็นเสา นะครับหรือ
ถึง สองเซนติเมตร
ทำระเนงทำไม่
ครับ
จำนวน สิบสี่
คมเพราะฉะนั้นหินแบบนี้นะครับจะหายหมด
ตัวอักษร แล้วก็ได้รับการยืนยันจากกรมศิลปากรแล้วว่าตัวอักษรอารยธรรมขอมโบราณค่ะ
นะครับจะหายเหลือส่วนน้อยมากนะครับ ที่ที่เห็นนี่ก็คือชาวบ้านเขาเอามาคืนคืนนะครับมาคืนให้ปูนหลังจากนั้นเขาก็อาการเจ็บป่วยก็
ในอาณาจักรเจนละถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นรุ่นแรกๆของโลกนะ
ดีขึ้นถึงทุกวันนี้ครับ
ซึ่งวัตถุโบราณชิ้นนี้ก็ไม่มีใครทราบค่ะว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านเนี่ยนำกลับเอาไปบ้าน
ข้างขเนิด ข้างขเนิดแปลเป็นไทยว่าข้างขึ้น เสรตำไร เสรก็คือนา
คือเห็นเป็นหินไงก็ขอเอาไปลับมีด
ตำไรคือชาวกลึงเสร็จก็จะสกัด
อ้าว
ปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะ
เป็นปูน
อ๋อ
มีรอยลับมีดอยู่เลยคุณผู้ชมก็สามารถมองเห็นได้
ครับ
เขาเอาไปลับมีดแล้วมันเกิดอาถรรพ์เกิดอาการเจ็บป่วย
อุ๊ย
ก็เลยให้มาทำพิธีเข้าทรงดู
อา
นะหมอเข้าทรงก็บอกว่ามีวัตถุโบราณอยู่ในบ้าน
รูป นมาดที่
ให้
อา
มนุษย์
รีบนำไปคืน
ทำตัวหนังสือขึ้นมาเป็นอาสาภาษาของอาณาจักร
พอรู้แบบนี้เขาก็เลยนำไปคืนให้กับเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณปราสาทภูมิโปนค่ะ
ของอาณาจักรเจนละที่หิน
ครับ
ซึ่งนอกจากนี้ภายในพิพิธภัณฑ์ก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องใช้วัตถุโบราณอื่นๆทั้งสมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์อีกจำนวนมาก
กลึง คือกลึงเป็นเสา นะครับหรือกลึงทำระเนงทำไม่ ใช้นะครับเป็นเครื่องใช้ที่
ตั้งเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชม
มี นะครับถ้าเป็นบ้านการเคลือบนะครับเคลือบของในรูปของหลวงปู่นะครับ
โดยมัคคุเทศก์ท้องถิ่นชุมชนปราสาทภูมิโปแล้วก็สมาชิกอบตดมนะคะเล่าว่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือ นายทศ
อักษรที่เห็นบนหลักศิลาจารึกนะแถวบนเขียนว่าข้างขึ้น
มากุเทศท้องถิ่นของชุมชนปราสาทภูมิที่นี่
ครับ
ส่วนแถวล่างเขียนว่าที่นาช้าง
นี่คือ
อา
อายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพัน ปี
รูป
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านนิยมเอาหินไปลับมีดค่ะ
นมาดที่มนุษย์ ทำตัวหนังสือขึ้นมาเป็นอาสาภาษาของอาณาจักร
ส่วนตัวปราสาทภูมิโปนเองก็ประกอบไปด้วยโบราณสถานสี่หลัง ก็คือปราสาทก่ออิฐสามหลัง แล้วก็ศิลาแลงหนึ่งหลัง เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเจนละในสมัยโบราณด้วย
อื้อฮือ
โอ้โห
ของแบบนี้นะครับ
อ่า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และโดยเฉพาะไม่ใช่ของตัวเองก็ไม่ควรเอากลับไปบ้าน
อย่าถ้าเจอแล้วก็ไว้ที่นั่นแหละเนาะเออ
เอาไว้ที่นั่นหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตามความเชื่อ
เอาเก็บรวบรวมจะได้คนในหมู่บ้านต่างถิ่นเนี่ยมาศึกษาดีกว่านะครั่บ
ใช